สวัสดีครับ ผมเล็กจากโชว์รูม PremiumMotors ครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ มาทำรีวิวให้ลูกค้าเลือกชมเลือกซื้ออีกหนึ่งคัน ผมบอกเลยคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนมาก่อนได้ก่อนแน่นอน แล้วรถนะครับ ผมบอกเลย สภาพเก่าเก็บ สีเดิมทั้งคันนะครับ ลูกค้าด้วยรถผ่านการใช้งานมาคันนี้เป็นตัว Everest ปี สองพันหก นะครับ เป็นเครื่องดีเซล สองพันห้า XLT ผ่านการใช้งานมา สิบเก้า ปี แต่รถเจ้าของเก่าเก็บมากนะครับ และให้หารถใหม่ถ้าสภาพเท่านี้ผมบอกเลยหาไม่เจออีกแล้ว เนี่ยดูดิ คือชุดโครมงโครเมียมทุกอย่างใส่กิ้งแบบสองแทนกระจกได้ แล้วรถไม่เคยเคลียร์สีไม่เคยเก็บสีมาแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมา แล้วผมบอกเลยคันนี้นะฮะ ราคาไม่แพง ใครกำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ที่ทนแล้วก็ประหยัด ผมแนะนำเลยครับ มาดูรถคันนี้ก่อนได้เลย ไม่เสียเวลาแน่นอน อ่ะ ดูรอบๆก่อน ใหม่จริงครับลูกค้าคันนี้ แล้วด้วยราคาผมบอกเลย หนึ่งแสนกับสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ตีไปตัวเลขกลมๆแสนสี่อ่ะ ได้รถไซส์ประมาณนี้ไว้ใช้งาน แล้วคุ้มค่าคุ้มราคาที่ลูกค้าจ่ายไปแน่นอนครับ แล้วรถราคาประมาณนี้นะ ผมบอกเลยซื้อไปใช้ ขับไปสัก สี่ห้า ปีหายก็หายหลักหมื่นแล้วครับ ไม่ได้เจ็บตัวไปมากกว่านี้แล้ว และยิ่งถ้ารักษาสภาพได้เท่านี้นะ ผมบอกเลยอนาคต ยังไงก็คุ้มค่า เดี๋ยวให้ดูภายใน คือแบบ รถใหม่จริงอ่ะ ดูดิ แผงข้างประตู ทุกอย่าง คือก็อาจมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานเพราะพวกนี้อาจจะกดบ่อย แต่ดูภายในนี่เนี่ย ทุกอย่างเหมือนสตาร์ฟไว้จอนเมื่อ สิบเก้า ปีที่จอดอยู่บนโชว์รูมยังไงอย่างนั้นเลย คือใหม่จริง ดูเบาะดูผ้า คือ อื้อหือ ดูผ้าหลังคา ผมบอกเลยครับ มาเห็นรถจริงนะ ยังไงก็หนีกลับบ้านไม่ออกแน่นอน คือรถมันใหม่จริง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมบอกเลย แม้ว่าผมจะพูดว่าใหม่นะครับ แต่สุดท้ายแล้วลูกค้าต้องมาดูด้วยตัวลูกค้าเองนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้ามาดูรถผมแล้วนะ ไม่ตรงตามที่ลงแจ้งโฆษณาเนี่ย ผมยินดีจ่ายค่าน้ำมันค่าเดินทางให้ลูกค้าเลย ถ้าไม่ตรงตามที่ลงแจ้งนะครับ ลูกค้า อ่ะ เนี่ย ชุดโครเมียมทุกอย่างเหมือนส่องแทนกระจกได้เลยอ่ะ คือ เก็บยังไงเนี่ย ให้มันใหม่อย่างนี้ได้เนี่ย โอ้โห กว้างสบาย เป็นไง เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ลูกค้า คันนี้รถวิ่งมาไม่เยอะ หนึ่งแสนกับเก้าหมื่นโลเท่านั้น book service ทุกอย่าง กุญแจทุกอย่างครบนะครับ ลูกค้า แล้วก็ ท่านไหนมองหารถรุ่นนี้ประมาณนี้เอาไว้ใช้งานต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องห่วงเรามีบริการจัดส่งให้นะฮะทั่วประเทศไทย ก่อนจะนำไปส่งรถยังไงก็โทรมาคุยทำความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่ต้องห่วงถ้าเอารถไปส่งถึงบ้านลูกค้าแล้ว ไม่ตรงตามที่ลงแจ้งเนี่ยผม ยินดีเลยนะฮะคืนเงินจองที่ลูกค้ามัดจำไว้ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าผมก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งแหละครับว่ารถที่เอาไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ยถ้าไม่สวยจริงผมก็ไม่กล้าขับไปนะฮะ ภาทรงภาษีครบนะครับลูกค้าแล้วก็บอกเลยเนี่ยคือ เขาเก็บรักษายังไงเนี่ยหลังคงหลังคาไม่มีด้านอ่ะและกงแลกเกอร์อยู่ในสภาพดีหมดอ่ะ โอ้ เห็นแล้วยังอยากได้เลย อ่า ผมบอกเลยครับคันนี้นะลูกค้าซื้อไปพร้อมใช้งานต่อได้เลยไม่ต้องเก็บไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วแล้วดูผ้าแผ่นกันความร้อนซับเสียงรถผ่านการใช้งานมาสิบเก้าปีอะดูสภาพดิ คือ เนี่ย มันยังมันมันยังสภาพดีอยู่เลยอะแล้วไม่มีเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันเลยอะผมบอกเลย นะ ลองมาเห็นด้วยตัวเองดีกว่ามาลองจับลองขับลองคลำดูแล้วผมบอกเลยมาไม่เสียเวลาแน่นอนนะฮะถ้ามาแล้วนะรถไม่ตรงตามที่ลงแจ้งลงขายเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับผมยินดีจ่ายค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าเสียเวลาให้ แล้วบอกเลยคันนี้ต้องรีบตัดสินใจนะครับลูกค้าช้าผมบอกเลยไม่ทันแน่นอนไว้เดี๋ยวมีสภาพดีเข้ามายังไงเดี๋ยวทำรีวิวให้ลูกค้าเลือกชมเลือกดูอีกหนึ่งคันแล้วกันครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ